คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดสูตรใหม่ๆ เลขเด็ดก่อนใคร ขอบคุณครับสวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเจ็ดแปดเก้านะครับ ในคลิปนี้นะครับเป็นแนวทางของปักหลักสิบบน ก็จะมีให้ด้วยกันสองสูตรนะครับ ทั้งสองสูตรนะครับ ถูกต่อเนื่องมาแล้วประมาณสิบงวดด้วยกันนะครับ สูตรแรกนะครับ ที่เรานำมาใช้ก็คือหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบบน บวกศูนย์บวกสอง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 นี่คือสูตรที่หนึ่งนะครับ ใช้ตัวเลขอยู่สี่หลักนะครับ แล้วก็ตามด้วยเลขคงที่ห้าเลข ต่อไปก็เป็นสูตรที่สองนะครับ ที่เราใช้หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบล่าง บวกศูนย์บวกสามบวกสองบวกหนึ่งบวกสองก็จะได้ด้วยกันห้าเลขนะครับ ทั้งสองสูตร สูตรที่สองก็เหมือนกันนะครับ ใช้อยู่สี่หลักนะครับ ตามด้วยเลขคงที่ห้าตัว ก็จะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับ หรือนำมารวมกันนะครับ ชนกันตัดกันให้มันเหลือน้อยชุดลง ก็อาจจะมีสองเลขบ้าง สามเลขบ้าง สี่เลขบ้างนะครับ ที่เหมือนกันทั้งสองสูตรนะครับขอยกตัวอย่างนะครับ สัก สามสี่ งวดนะครับ แล้วก็จะไปงวดที่เราจะหากันนะครับ ก็คือวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเลย หาวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ย้อนไปหนึ่งงวดนะครับใช้วันที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นตัวตั้งนะครับ รางวัลที่หนึ่งออก สี่ แปด สอง เก้า หก สองเลขท้ายสองตัวศูนย์ ศูนย์ มาดูสูตรแรกกันนะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อย บวกสิบบนบวกสิบบน แทนด้วยนะครับ สีม่วงนะครับลูกศรสีม่วง เก้าบวกเก้าบวกหกบวกหก เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะครับสิบแปดบวกหกก็เป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกเป็นสามสิบนะครับ เราใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับก็คือเลขศูนย์ นำศูนย์บวกเลขคงที่ ศูนย์บวกศูนย์คงที่ได้ศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก แล้วก็หกนะครับบวกสองคงที่ก็ได้แปดนะครับ สูตรนะครับทวนกันอีกทีนะครับสูตรแรกนะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบบนรวมกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่บวกศูนย์บวกสอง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  ได้ห้าเลขนี้นะครับงวดนี้นะครับ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด ไปกันที่สูตรที่สองนะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อย บวกสิบบน แล้วก็บวกสิบล่างนะครับ เก้าบวกเก้าบวกหกบวกศูนย์ เก้าบวกเก้าได้สิบแปดนะครับสิบแปดบวกหก ยี่สิบสี่ ใช้เฉพาะเลขสี่นะครับหลักหน่วยนำสี่บวกเลขคงที่ สี่บวกศูนย์คงที่ได้สี่ สี่บวกสามคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบนะครับเราก็ใช้เฉพาะหลักหน่วยนะครับก็คือเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง ห้าเลขนี้นะครับสี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ สองเป็นของสูตรที่สองนะครับ ก็มาจับคู่กันนะครับ ไม่ใช่จับคู่สินะครับ ก็มาชนกันนะครับเทียบกันดูนะครับ ใช้ตัวเลขที่เหมือนกันทั้งสองสูตร เลขศูนย์นะครับตัวแรกที่มีนะครับ ตัวต่อมาเลขสอง แล้วก็เลขสี่ เลขหกไม่มีนะครับเลขแปดก็ไม่มี สองสูตรชนกันนะครับเหลือสามเลขนะครับในงวดนี้หนึ่งพฤศจิกายน เลขศูนย์เลขสองแล้วก็เลขสี่ ไปดูผลกันนะครับวันที่หนึ่งพฤศจิกายน รางวัลที่หนึ่งออกห้า สาม หก ศูนย์ สี่ สี่เลขท้ายสองตัวสาม สอง สูตรที่เราหาก็คือ สิบบนนะครับหลักสิบ เลขสี่นะครับ ถูกต้องนะครับ ก็เหลือสามเลขนะครับศูนย์ สอง สี่เข้าเลขสี่มาหลักสิบบน งวดต่อไปนะครับ หาวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับ ใช้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเป็นตัวตั้ง บนออกศูนย์ สี่ สี่นะครับ ล่างสาม สอง สูตรของเราก็ยังใช้ห้าหลักเหมือนเดิมนะครับหลักร้อยสิบบนหน่วยบนสิบล่างแล้วก็หน่วยล่างนะครับ เอามาคิดนะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบบน ศูนย์บวกศูนย์บวกสี่บวกสี่ ก็ได้แปดนะครับ นำเลขแปดมาบวกกับเลขคงที่ แปดบวกศูนย์คงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ แล้วก็สี่นะครับบวกสองคงที่ได้หก แปดศูนย์สองสี่หก ห้าเลขนะครับของวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะครับสำหรับสูตรที่หนึ่ง ต่อไปเป็นสูตรที่สองนะครับ หลักร้อยบวกหลักร้อย บวกสิบบนแล้วก็บวกสิบล่าง ศูนย์บวกศูนย์ บวกสี่บวกสาม สี่บวกสามก็เจ็ดนะครับ นำเจ็ดบวกเลขคงที่นะครับเจ็ดบวกศูนย์คงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสามคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม แล้วก็สามนะครับบวกสองคงที่ก็ได้ห้านะครับ สูตรที่สองก็จะเป็นเจ็ด ศูนย์ สอง สาม ห้า มีตัวเลขเหมือนกัน ตัวเลขเหมือนกันสูตรทั้งสองนะครับ มีตัวไหนกันบ้างนะครับ เลขแปด ไม่มีนะครับ ที่มีตัวแรกก็จะเป็นเลขศูนย์ ตัวต่อมาเป็นเลขสองนะครับ เลขสี่ก็ไม่มีเลขหกก็ไม่มี เหลือสองเลขด้วยกันนะครับสองสูตรชนกันนะครับของวันที่สิบหกพฤศจิกายน เลขศูนย์กับเลขสอง ผลนะครับวันที่สิบหกพฤศจิกายน รางวัลที่หนึ่งออกหนึ่ง แปด เจ็ด สอง สอง หนึ่งเลขท้ายสองตัวสามแปด สิบบนก็คือเลขสองนะครับ เข้าเลขสอง ถูกนะครับ ก็มีข้อแม้เหมือนเดิมนะครับ ต้องเข้าทั้งสองสูตรนะครับถึงจะใช้น้อยชุดได้นะครับ งวดต่อไปนะครับตัวอย่างของวันที่หนึ่งธันวาคมใช้วันที่สิบหกพฤศจิกายนเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกหนึ่ง แปด เจ็ด สอง สอง หนึ่งเลขท้ายสองตัวสามแปดสูตรแรกนะครับหลักร้อยบวกหลักร้อยบวก สิบบนบวกสิบบน สองบวกสองบวกสองบวกสอง ตามลูกศรนะครับจะได้ไม่งงนะครับเลขสองเยอะหน่อยนะครับงวดนี้ สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสองเป็นแปด นำแปดบวกเลขคงที่ แปดบวกศูนย์คงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ก็ได้สอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ หลักก็สี่นะครับบวกสองคงที่ได้หก แปด ศูนย์ สอง สี่ หกเป็นของสูตรที่ หนึ่งนะครับ ต่อไปเป็นสูตรที่สอง หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบบนแล้วก็บวกสิบล่าง สองบวกสองบวกสองบวกสาม สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกสามได้เก้า นำเลขเก้าบวกเลขคงที่นะครับ เก้าบวกศูนย์คงที่ได้เก้า เก้าบวกสามคงที่ได้สิบสองนะครับใช้เฉพาะหลักหน่วยก็คือเลขสอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้า ห้าบวกสองคงที่ได้เจ็ด ก็จะเป็นห้าเลขนี้นะครับ เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สองสูตรนะครับมีเลขไหนเหมือนกันบ้างนะครับเลขแปด ไม่มี เลขศูนย์ก็ไม่มีนะครับ เลขสองมีนะครับเลขสอง ตัวต่อมาก็เลขสี่นะครับ มีเลขสอง กับเลขสี่ ตัวสุดท้ายเป็นเลขหกก็ไม่มีเหมือนกันนะครับวันนี้ก็ได้สองเลขนะครับสองสูตรชนกัน เลขสองกับเลขสี่ ผลวันที่หนึ่งธันวานะครับรางวัลที่หนึ่งออก หก หก เก้า แปด สี่ สามเลขท้ายสองตัวหกหนึ่ง ที่เข้ามาก็เลขสี่นะครับหลักสิบบน ต่อไปนะครับงวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับผลวันที่สิบหกธันวานะครับงวดนี้ ใช้วันที่หนึ่งธันวานะครับเป็นตัวตั้งย้อนหลังไปหนึ่งงวดเหมือนเดิม รางวัลที่หนึ่งออกหก หก เก้า แปด สี่ สามเลขท้ายสองตัวหกหนึ่ง หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบบน แปดบวกแปดบวกสี่บวกสี่ รวมกันได้ยี่สิบสี่นะครับ ใช่ไหมครับลองบวกดูนะครับแปดบวกแปดได้สิบหก สิบหกบวกสี่ก็ยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่เป็นยี่สิบสี่ใช้เฉพาะเลขสี่หลักหน่วย นำสี่บวกเลขคงที่ สี่บวกศูนย์คงที่ได้สี่ สี่บวกสองคงที่ได้หก หกบวกสองคงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบใช้เฉพาะเลขศูนย์ แล้วก็ศูนย์บวกสองคงที่ก็เลขสองนะครับ สูตรที่หนึ่งก็จะเป็นห้าเลขนี้นะครับ สี่ หก แปด ศูนย์ สอง ทวนสูตรกันอีกทีนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับหลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบบน รวมกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นะมาบวกกับเลขคงที่บวกศูนย์บวกสอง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  ได้ห้าเลขนะครับ สี่ หก แปด ศูนย์ สอง ไปกันที่สูตรที่สอง หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบล่าง แปดบวกแปดบวกสี่บวกหก แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับสิบหกบวกสี่ได้ยี่สิบ ยี่สิบบวกหกก็ยี่สิบหกใช้เฉพาะเลขหกหลักหน่วย นำหกบวกเลขคงที่ หกบวกศูนย์คงที่ได้หก หกบวกสามคงที่ได้เก้า เก้าบวกสองคงที่ได้สิบเอ็ดใช้เฉพาะเลขหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่เป็นสี่นะครับ สูตรที่สองก็จะเป็นหก เก้า หนึ่ง สอง สี่ มีตัวไหนเหมือนกันบ้างนะครับสองสูตร เลขสี่นะครับตัวแรกที่เหมือนกันทั้งสองสูตร ตัวที่สองเลขหกนะครับ เลขแปดไม่มีนะครับเลขศูนย์ก็ไม่มีแล้วก็ตัวสุดท้ายก็เป็นเลขสอง ในงวดนี้เหมือนกันอยู่สามเลขนะครับสองสูตรเลขสี่เลขหกเลขสอง ผลวันที่สิบหกธันวาคมนะครับ รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สามเลขท้ายสองตัวสอง หนึ่ง สิบบนนะครับสูตรที่เราหานะครับปักหลักสิบบน เลขหก เข้าเลขหกนะครับ ถูกต้องนะครับ มาทวนสูตรที่สองกันอีกทีนะครับเมื่อกี้ไม่ได้ทวนให้นะครับ สูตรที่สองนะครับก็คือ หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบล่าง รวมกันแล้วได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นำมาบวกกับเลขคงที่ บวกศูนย์บวกสามบวกสองบวกหนึ่งบวกสอง ต่อไปของจริงนะครับหาวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ใช้วันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเป็นตัวตั้ง รางวัลที่หนึ่งออกศูนย์ เก้า เจ็ด แปด หก สามเลขท้ายสองตัวสอง หนึ่ง แปดบวกแปดบวกหกบวกหก แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับสิบหกบวกหก ยี่สิบสองแล้วก็ยี่สิบสองบวกหกก็ยี่สิบแปด ใช้เฉพาะเลขแปดนะครับ นำเลขแปดบวกกับเลขคงที่ แปดบวกศูนย์คงที่ได้แปด แปดบวกสองคงที่ได้สิบนะครับใช้เฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์ ศูนย์บวกสองคงที่ได้สอง สองบวกสองคงที่ได้สี่ แล้วก็สี่นะครับบวกสองคงที่ได้หก ห้าเลขนี้นะครับสองมกราคมนะครับของสูตรที่หนึ่ง แปด ศูนย์ สอง สี่ หก ต่อไปนะครับสูตรที่สอง หลักร้อยบวกหลักร้อยบวกสิบบนบวกสิบล่าง แปดบวกแปดบวกหกบวกสอง แปดบวกแปดได้สิบหกนะครับสิบหกบวกหกยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสองก็ยี่สิบสี่ ใช้เฉพาะเลขสี่หลักหน่วยนะครับนำสี่บวกเลขคงที่ สี่บวกศูนย์คงที่ได้สี่ สี่บวกสามคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกสองคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่ได้สิบนะครับใช้เฉพาะหลักหน่วยเลขศูนย์ แล้วก็ศูนย์บวกสองคงที่ได้สองนะครับ ห้าเลขนี้ก็เป็นของสูตรที่สองนะครับ สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง จะใช้สูตรใดสูตรหนึ่งก็ได้นะครับหรือต้องการน้อยชุดนะครับก็นำมาชนกันตัดกันนะครับ ใช้ตัวเลขที่เหมือนกันนะครับ เลขแปดไม่มีนะครับตัวแรก มีตัวแรกก็จะเป็นเลขศูนย์ ตัวต่อมาเลขสองนะครับ แล้วก็เลขสี่ สองมกราคมนะครับเลขศูนย์เลขสองเลขสี่ ก็จบแล้วนะครับ ปักหลัก สิบบนนะครับสองสูตรนะครับชนกันนะครับในงวดนี้เหลืออยู่สามเลขนะครับ เลขศูนย์เลขสองเลขสี่ สรุปนะครับตรงนี้นะครับ ปักหลักสิบบน งวดประจำวันที่สองมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลขศูนย์เลขสองแล้วก็เลขสี่นะครับ ก็ฝากไว้พิจารณาด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับต้อง จะใช้ชนกันได้นะครับต้องถูกทั้งสองสูตรนะครับเข้ามานะครับ ทุกสูตรนะครับก็เป็นสูตรจากการคำนวณมีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุดนะครับใครต้องการสูตรจากการคำนวณนะครับ ก็เม้นไว้ได้นะครับต้องการสูตรไหนอะไรยังไง ต่อไปจะเป็นสถิตินะครับ สองสูตรนะครับที่ให้ไว้ สิบงวดนะครับในแต่ละสูตร เผื่อใครอยากดูนะครับ ไม่ได้มีตัวอย่างให้นะครับ ฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นสูตรที่หนึ่งนะครับผลลัพธ์ก็จะประมาณนี้นะครับ สิบงวดด้วยกัน แล้วก็ฝั่งขวานะครับก็เป็นของ สูตรที่สอง สิบงวดเหมือนกันนะครับจะได้เทียบกันง่ายๆ จริงๆอาจจะเข้าเยอะกว่านี้นะครับแต่เรามาเทียบกันแค่ สิบงวดนะครับ อย่างงวดแรกนะครับ ตัวเลขที่เหมือนกันนะก็จะมีเลขสี่ เลขหก แบบนี้นะครับสองเลขนะครับงวดนี้ งวดที่สอง เลขแปดนะครับ ศูนย์ไม่มีสองไม่มีสี่มี หกมี งวดที่สองนะครับของวันไหน ได้สามเลขนะครับก็ลองย้อนกลับไปดูกันได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับสถิติทั้งสองสูตรนะครับ ก็จะเข้ามาสองเลขบ้างสามเลขบ้างนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า จะเป็นสูตรไหนอะไรยังไงนะครับรอติดตามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ